โจทย์บอกว่าในการเลือกจำนวนเต็มหนึ่งจำนวนแสดงว่าเป็นการเลือกจำนวนเต็มหนึ่งจำนวน จากจำนวนเต็มทั้งหมดเลยตั้งแต่ใครนะ สิบถึงห้าสิบเก้า เอาแค่นี้ก่อน และเขาก็เข้าสู่ความน่าจะเป็น แสดงว่าเดี๋ยวพี่จะต้องไปหา เอ็น เอส ก่อนแต่พี่จะต้องมาเช็คก่อนว่าจำนวนเต็มตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบเก้า อ่ะมีใครบ้างและมีกี่ตัวจะได้รู้ว่าทั้งหมดมันมีทั้งหมดกี่ตัวทันไหม คำพูดแรกคือคำว่าตั้งแต่โหคำนี้สำคัญ คำว่าตั้งแต่เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่ามันเอาตัวแรกกับตัวสุดท้ายด้วยเช่นจำนวนเต็มตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบเก้า แสดงว่ามันเอา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไปเรื่อยๆจนถึง ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า อันนี้คือคำว่าตั้งแต่ตั้งแต่คือเอาตัวแรกกับตัวท้ายด้วยแต่มันจะมีอีกคำศัพท์หนึ่งคือคำว่าระหว่าง อันนี้จดเพิ่มเองนะถ้าเราเจอคำว่าระหว่างอะตัวแรกตัวท้ายไม่เอา ไม่ต้องฆ่าทิ้งแบบพี่นะจดเพิ่มเองตั้งแต่เอาตัวแรกกับตัวท้ายระหว่างไม่เอาตัวแรกกับไม่เอาตัวท้าย เห็นไหมเล่นคำไม่เหมือนกันเล่นคำไม่เหมือนกัน เราก็จดแยกไปคำว่าระหว่างก็ตัดทิ้งตัวแรกกับตัวท้ายแต่ข้อนี้เป็นคำว่าตั้งแต่ตั้งแต่คือเอาตัวแรกกับตัวท้ายด้วย เดี๋ยวรอเพื่อนจดก่อน หรือวันนี้ข้อเดียวพอแล้วกลับเลย ไปดูอีกสองคลิป กลายเป็นกี่ชั่วโมง <laughs> เออ กลายเป็นกี่ชั่วโมงเนี่ย อันนี้ลบอันนี้ลบนะอันนี้ลบนะ อ่าข้อนี้มีคำว่าตั้งแต่แสดงว่าเอาตัวแรกที่เป็นเลขสิบกับตัวสุดท้ายที่เป็นห้าสิบเก้าด้วยทีนี้เราจะต้องไป โหจะต้องรู้ว่าทั้งหมดมีกี่ตัววิธีแรกคือไล่นับซึ่งมันก็ได้เนี่ยแต่ว่ามันช้าแต่ว่ามันจะมีวิธีลัดถ้าจำนวนเต็มมันเรียงต่อกันแบบนี้นะวิธีลัดถ้าเราจะหาเลขทั้งหมดนะ เราน่าจะคุ้นอยู่แล้วไหมมันมันคือการเอาปลายลบต้นบวกหนึ่ง เอาปลายลบต้นบวกหนึ่ง เอาปลายลบต้นบวกหนึ่งแต่ว่าจะต้องเป็นจำนวนเต็มเรียงต่อกันไม่ใช่กระโดดอันนี้คือเรียงต่อกันใช้ได้ปลายก็คือห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า เพื่อนไม่พอใจเลยเว้ยห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าต้นคือเลขสิบเลขสิบ แล้วก็ไปบวกอีกหนึ่ง แสดงว่าถ้าเอาง่ายๆเลยก็เหมือนห้าเก้าลบสิบเหลือสี่เก้าบวกหนึ่งก็คือห้าสิบ ใช่ไหมแสดงว่าทั้งหมดมีกี่ตัวนะ ห้าสิบตัวทั้งหมดเนี่ยมีห้าสิบตัวสิบถึงห้าสิบเก้านะมีห้าสิบตัว ห้าสิบตัว และสิ่งที่โจทย์ต้องการคือเขาเอามาหนึ่งตัวเห็นปะเลือกมาหนึ่งจำนวน แสดงว่าพี่หา เอ็น เอส ก่อน เอ็น เอส เอ็น เอส เอ็น เอส ก็ต้องเป็น ห้าสิบ เลือกหนึ่งก็คือ ห้าสิบ ทันไหม ห้าสิบ เลือกหนึ่งเราจะเขียน ห้าสิบ ซี หนึ่ง ก็ได้มันก็คือ ห้าสิบ งั้นพี่เขียน ห้าสิบ ไปนะ ต่อนะต่อนะต่อนะ ถัดมาถัดมาสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือต้องไปหา เอ็น อี ใช่ไหมเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการคือเขาต้องการเลขจำนวนนั้นที่หารด้วยเจ็ดลงตัว คำนี้นะ หารด้วยเจ็ดลงตัวคือในห้าสิบตัวเนี้ยต้องการเลขที่หารด้วยเจ็ดลงตัวพี่เขียนย่อๆอย่างนี้นะหารด้วยเจ็ดลงตัว หารด้วยเจ็ดลงตัว และทีนี้เขามีการเชื่อมด้วยหรือ เขามีการเชื่อมด้วยหรือ หรือต้องมองในทางเซตทันที หรือก็คือ union ใช่ไหม union ก็คือการยังไงกันนะ รวมกันรวมกัน union ก็คือการรวมกัน ทีนี้มันเอาไปรวมกับใคร เลขคี่เห็นปะเอาไปรวมกับเป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่งั้นพี่เขียนอีกฝั่งหนึ่งว่าเลขคี่ พี่ว่าไอหารด้วยเจ็ดลงตัวหาง่ายกว่าเพราะมันก็คือสุคูณแม่เจ็ดอะตัวแรกเลขเจ็ดเอาเลยไหม ไม่เอาเพราะว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่สิบก็ต้องเจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ทันไหมเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก เจ็ด เก้า หกสิบสามไม่น่าเอาแล้วเพราะว่าเต็มที่มันคือห้าสิบเก้าแสดงว่าหารด้วยเจ็ดลงตัวกี่ตัววะเนี่ยอ่ะเจ็ดตัวเจ็ดตัว เฮ้ยแป๊บนึงนะพี่ลืมหยิบชีต เราลองหาเลขคี่ก่อนลืมหยิบชีตลืมหยิบชีต ถัดไปเลขคี่ โห เลขคี่ยังไงดีวะ ต้องยังไงนะ ต้องไล่เขียน ใช่เลขคี่ต้องไล่เขียน คนแรกคือใคร สิบเอ็ดโอ้โหแล้วมันห่างทีละสองอ่ะใช่ไหมก็ไล่เลยเนี่ยสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ดถ้าพี่ไล่ข้ามตรงไหนบอกกันนะ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามเอ็ด สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า แล้วก็สี่เอ็ด สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า แป๊บหนึ่งนะเหนื่อยแล้วก็ไงต่อวะเนี่ย ห้าเอ็ด ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้า ครบแล้ว นี่คือสิ่งที่โจทย์สนใจ ต้องการหารด้วยเจ็ดลงตัว แล้วก็ต้องการเลขคี่ แล้วก็มารวมกัน แล้วก็นับว่าเขาสนใจทั้งหมดกี่ตัว หารด้วยเจ็ดมีกี่ตัวนะ เจ็ดตัว แสดงว่าฝั่งนี้เจ็ดตัว อีกฝั่งหนึ่งเลขคี่ ถ้าพี่นับไม่ผิด แนวนอนห้า แนวตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 ก็ ยี่สิบห้า ตัว แล้วก็เอามาบวกกันได้ใครนะ สามสิบสอง แสดงว่า เอ็น อี จะเป็น สามสิบสอง เลือกหนึ่ง ก็คือ สามสิบสอง เดี๋ยวถามกันว่า เฮ้ย พี่ทำถูกไหมเนี่ย ทำไมไม่ ทำไมไม่ถูกนะ เพราะว่ารวมกัน ยูเนียนน่ะ ซ้ำกันนับหนึ่งตัว เราจดไปด้วยนะ ซ้ำกันนับหนึ่งตัว ไม่แม่ไม่มี choice หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจ ศูนย์จุดหกสี่ มี choice ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ โอ้ มีด้วยเว้ย เออ ซ้ำกันนับหนึ่งตัว ถ้าพี่ตัดนะ พี่จะตัดฝั่งซ้าย เพราะว่าฝั่งซ้ายจำนวนตัวมันน้อยกว่า งั้นพี่ลบพวกนี้นะ พี่ลบพวกนี้นะ แสดงว่าน่าจะต้องตัดใครที่ ก็คือเลขคี่ที่มันซ้ำใช่ไหม สิบสี่ไม่ซ้ำ พี่ว่ายี่สิบเอ็ดซ้ำ สามห้าซ้ำ ใครอีกคนนึงนะ สี่สิบเก้า แสดงว่าจากเมื่อกี้เจ็ดต้องเหลือสี่ แล้วฝั่งนี้คือยี่สิบห้า แล้วก็มาบวกกัน แสดงว่าที่โจทย์สนใจอ่ะมียี่สิบเก้าตัว และยี่สิบเก้าเลือกหนึ่งก็คือยี่สิบเก้านั่นเอง เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นก็ เอ็น อี คือยี่สิบเก้า เอ็น เอส เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ห้าสิบ ก็ต้องไปตัดเลขเป็นจุด แต่พี่แนะนำแบบไวๆเลยนะ ทำให้ส่วนเป็นร้อย โดยการคูณสองส่วนสอง เพราะว่าพอส่วนเป็นร้อยมันก็จะเลื่อนแค่สองจุด ทันไหม เราก็คูณสองส่วนสองเข้าไป มันก็จะได้ห้าสิบแปดส่วนร้อย ก็ตอบศูนย์จุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าแปด